สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับยายฝนชาแนลอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ยายฝน เพิ่งได้ต้นไม้มาใหม่นะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่กำลังฮิตหรือยอดนิยมเลยนะคะ ตอนนี้นั่นก็คือมอนสเตอร่าค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม ยายฝนได้มาแบบรากฟูๆเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวยายฝนจะมารีวิววิธีการปลูกมอนสเตอร่านะคะ แล้วก็ปลูกยังไงให้รอดแล้วก็งามนะคะ ซึ่งไม้ตัวนี้เป็นไม้มีราคานะจ๊ะ ตัวนี้ก็หลายร้อยบาทอยู่เหมือนกันเนาะ เราจะไปดูวิธีปลูกกันเลยนะคะคุณผู้ชม ยายฝนจะแนะนำเรื่องดินสำหรับการปลูกด้วยนะ ตามมาเลยจ้ายายฝนก็จะใช้นี่นะคะ เป็นดินนะคะ ลูกค้า เป็นดินนะคะ เป็นตัวนี้ดินที่ยายฝนใช้จะเป็นดินปุ๋ยหมักอย่างดีนะคะ จะเป็นดินร่วนซุยแล้วก็ผ่านการหมักนะจ๊ะ หมักด้วยพวกใบไม้พวกขี้วัวอย่างนี้ แต่ว่าจะไม่มีขุยไม่มีแกลบนะจ๊ะ จะเป็นดินร่วนซุยเลยนะจ๊ะ ส่วนส่วนผสมอีกอันนึงก็คือกาบมะพร้าวสับนะคะ คุณผู้ชม กาบมะพร้าวสับเนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับไม้ประเภทอย่างพวกนี้ที่เป็นรากแบบอ่อนๆนะคะ เขาต้องการดินที่โปร่ง และยายฝนเนี่ยจะใส่กาบมะพร้าวสับเยอะกว่าสัดส่วนของดินนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาเปรียบง่ายๆก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยายฝนจะใช้กาบมะพร้าวสับสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะ ยายฝนก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะ ก็คือกาบมะพร้าวสับต้องเยอะกว่าดินนะคุณผู้ชม เพราะว่าพวกมอนสเตอร่าเนี่ยเขาเป็นไม้รากอ่อนนะจ๊ะเขาชอบดินโปร่ง แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาปลูกแค่กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้ แต่ยายฝนชอบปลูกมีดินด้วยนะคะ รู้สึกยายฝนคิดว่ามัน เอ่อ มันมีเนื้อดินแล้วมันโอเคมากกว่าสำหรับยายฝนนะจ๊ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สะดวกเป็นกาบสับอย่างเดียวก็ได้จ้ะ แต่ต้องคอยให้ปุ๋ยให้อะไรเขาด้วยนะคะคุณผู้ชม ปุ๋ยที่จะใช้ก็เดี๋ยวยายฝนจะให้ดูนะ เป็นปุ๋ยอะไรที่เหมาะสำหรับไม้ใบแบบนี้นะคะ นี่อ่ะจ้ะ เดี๋ยวผมก็คลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม ง่ายๆค่ะ แล้วยายฝนก็ จะเริ่มเอาส่วนลงกระถาง ยายฝนใช้ขนาด สิบห้า นิ้วเลยนะคะ ใช้ใบใหญ่เลย เพราะมอนสเตอร่าเขา เขาชอบพื้นที่เยอะๆหน่อยนะคะ รากเขา ถ้ารากแน่นแล้วเขาจะไม่สวยนะคะ ต้องให้กระถางพื้นที่เขาเยอะๆหน่อย เนี่ยค่ะยายฝนก็จะลองสักประมาณเท่านี้นะคะ ใส่ดินใส่ที่ผสมกับมะพร้าวแล้วประมาณเท่านี้นะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งนะคะ ยายฝนใส่ไปแล้วยายฝนก็จะลงด้วยมอนสเตอร่านะจ๊ะ ปุ๋ยเนี่ยถ้าปลูกใหม่ยายฝนแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่นะจ๊ะ เพราะว่าขอให้รากเขาเดินเขาแข็งแรงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเน่า มันยังดูดกินปุ๋ยไม่ได้ พอรากต้นไม้เอ่อไปเจอปุ๋ยเนี่ยมันจะทำให้เน่าได้ เดี๋ยวปุ๋ยเราค่อยใส่ตอนเขาติดดีแล้วก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวยายฝนจะให้ดูว่าฝนยายฝนใช้ปุ๋ยอะไร นี่นะคะ บางทีเขาก็จะใช้ปุ๋ยมะพร้าวกาบมะพร้าวสับเล็กอย่างเดียวเห็นไหมเนี่ยจ้ะแต่ยายฝนชอบใช้เนื้อดินด้วยเนาะ ยายฝนแกะอย่างนี้แล้วยายฝนก็จะตั้งลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปกดนะคุณผู้ชมเวลาปลูกมอนสเตอร่า เราจัดวางว่าให้เขาอยู่สักตรงๆนิดนึง อันนี้ต้นค่อนข้างสูงยายฝนก็จะเอาดินออกเพื่อออกก่อนนะ ซึ่งเวลาปลูกเนี่ย เราก็ นี่นะคะ ยายฝนก็จะใส่ไปนะคะยายฝนจัด ไว้ center แล้วนะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม ก็ง่ายมากนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายฝนจะให้ดูนะว่ายายฝนกลบถึงแค่ไหนไม่กลบสูงมากนะคะ เดี๋ยวยายฝนจะไปหาไม้มาค้ำก่อนนะคะคุณผู้ชม เพื่อช่วยประคองเขาก่อนช่วงแรกนะจ๊ะ ยายฝนก็จะใช้ไม้ใหญ่แข็งแรงเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ ปักไม้เลยนะคะ ผมก็จะทำการแกะมอนสเตอร่าออกก่อน ยายฝนก็จะใช้เชือกมัดช่วยประคองเขานะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ วิธีปลูกมอนสเตอร่านะคะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ เราไม่ต้องอัดดินนะคะ อย่าไปอัดดินปล่อยธรรมชาติเลยจ้ะ เวลาเรารดน้ำเดี๋ยวดินเขาจะอัดตัวของเขาแน่นเองวัสดุปลูกนะจ๊ะ เดี๋ยวยายฝนจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะ ว่ายายฝนใส่ไปประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะ อันนี้ก็เท่านี้นะคะ ยายฝนก็ปลูกแล้วค้ำไม้ให้เขาประคองไว้ช่วยเขาแล้วเนี่ย ก็ปล่อยไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพอรากเขาเดินสะดวกเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะงามแตกยอดใหม่นะจ๊ะ นี่นะคะคุณผู้ชม ยายฝนก็จะใส่ กาบมะพร้าวสับกับดินไปแค่นี้นะคะ คืออย่าไปปลูกต้นไม้ให้สูงอย่างนี้นะคุณผู้ชม ถ้าเราปลูกสูงเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เขาจะเน่าเพราะว่าเขาอาจจะเป็นต้นอ่อนที่ยังไม่สามารถแตกรากได้ แต่จริงๆในอนาคตตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นข้อรากนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีรากแตกออกมา แต่ตอนนี้เราปลูกใหม่แล้วก็ปลูกให้เท่านี้ก่อน แล้วก็ ประคองไม้ช่วยเขาไว้นะคะ เห็นไหมคะ เท่านี้เดี๋ยวสักประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ก็จะเห็นจะรู้เรื่องแล้วรากเขาจะเริ่มเดินสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนี่คือติดแน่ๆอยู่แล้วนะคะ แต่นี่คือไม่ตายนะจ๊ะคุณผู้ชม ไม่ตายแน่นอนจ้ะ ไม่ตาย เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ง่ายไหมคะวิธีปลูกมอนสเตอร่านะคะ ง่ายมากค่ะ แล้วก็ยายฝนจะแนะนำนิดนึง ก็คือระหว่างที่เราปลูกให้เขาฟื้นตัวเนี่ย อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะจ๊ะ ให้ผ่านไปอีกสักประมาณหนึ่งเดือนก่อน ค่อยใส่ปุ๋ยก็ไม่มีปัญหาจ้ะ แล้วก็ปุ๋ยที่ยายฝนจะใช้ให้ให้กับไม้ใบอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวออสโมโคสนะคะ ตัวนี้จ้ะ ออสโมโคสคือปุ๋ยละลายช้านะคะ ใส่หนึ่งครั้งก็อยู่ได้สามเดือนนะคะ แล้วก็จะมีสูตรหกเดือนด้วย แต่ราคาก็จะสูงกว่านี้นิดนึง แต่เราใช้แค่สามเดือนก็พอละ ก็เหลือ ก็พอแล้วจ้ะ สำหรับการเราจะได้ดูแลเขาไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะมอนสเตอร่ายายฝน นะคะคุณผู้ชมแล้วก็วิธีการรดน้ำก็คืออย่ารดน้ำเยอะนะคะให้เช็คที่วัสดุปลูกเป็นหลักหรือว่าดินในกระถางเนี่ยถ้ามันมีความชื้นอยู่ก็งดรดน้ำไปเลยนะจ๊ะไม่ใช่รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะคุณผู้ชมรดเยอะเป็นเชื้อราเน่านะคะจำไว้ตรงนี้ไม่ต้องแถมไม่ต้องกลัวไม่งามนะคะยิ่งรดเยอะมันจะเน่าเพราะฉะนั้นให้เช็คที่วัสดุปลูกเป็นหลักนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะมอนสเตอร่ายายฝนนะคะเพิ่งได้มาแล้วก็ปลูกไปสดๆร้อนๆเลยนะคะยังไงยายฝนก็ฝากคลิปฝากติดตามคลิปที่ยายฝน Channel ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ยายฝนด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจฝากช่องยายฝน Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมแล้วยายฝนจะลาไปก่อนนะจ๊ะครั้งหน้ายายฝนจะมารีวิวปลูกต้นไม้ง่ายๆด้วยตัวเองให้ชมอีกนะคะ วันนี้ยายฝนลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ